อ่า สวัสดีครับ พบกันกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีในการลง mod ซึ่ง mod วันนี้ที่ผมจะนำเสนอก็คือ mod ที่ชื่อว่า Too Many Item นี้ ซึ่ง mod Too Many Item เนี่ย มันเป็น mod ที่มีประโยชน์ มากๆสำหรับคนที่เล่น Minecraft ทุกคนครับ ซึ่งประโยชน์ของมันก็คือ เสกของนั่นเองนะครับ โดยวิธีแรกที่คุณต้องทำก็คือ กด Start คลิก Run หรือว่าจะกด Alternate R ก็ได้นะครับไม่ใช่ป่าวะเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> กด Run นะครับ แล้วก็เข้าไปที่พิมพ์เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวคำนี้ผมจะใส่ไว้ที่คำอธิบายด้านล่างวิดีโอนะครับ พอคลิกเข้าไปเสร็จปั๊บ จะมาโผล่ที่โฟลเดอร์ app data นะครับ ซึ่งปกติโฟลเดอร์เนี่ย มันจะซ่อนอยู่ โดยคุณต้องทำการกดเปิดมัน โดยเข้าที่ view แล้วก็ เอ๊ะ หรือว่า to เข้า to folder option นะครับ แล้วก็กดที่ view อันนี้เป็นของ เอ็กซ์ พี นะครับ ตรง hidden file and show folder เนี่ย เอ่อ Windows เจ็ด ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ให้กดเป็น show hidden file and folder ก็จะเจอกับ โฟลเดอร์ app data นี้มันจะซ่อนอยู่ใน เนี่ย ตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย พอเข้าไปใน .minecraft เสร็จนะครับ ก็จะเจอกับ ปกติ ปกติเนี่ยผมลง Dynamic Light ไว้ด้วย ก็เข้าไปที่ bin นะครับปึ๊บ แล้วก็ เข้าที่ตัวที่ชื่อว่า Minecraft นะครับ ไม่ใช่ Minecraft เอส พี เข้าที่ Minecraft เฉยๆครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นตัวข้อมูลหลักของเกม Minecraft ของเรา ก็ Open โดยใช้ WinRAR นะครับ ปั๊บพอมาเสร็จก็เจอกับ อะไรไม่รู้มากมายมหาศาล ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็ เข้าแตกไฟล์ too many item ของเรา กดแตกนะครับ แล้วก็ นำไฟล์เนี้ยที่แตกออกมาได้ ปั๊บ ลากเข้าไปใส่ในนี้เลย ลากเข้าไปเลย ไม่ต้องสนใจปึ๊บ แล้วกดโอเค เพราะว่าแค่นี้เสร็จ ก็ ก็จะลองเปิด Minecraft กันดู นี่ Minecraft ของผม หน้าตาอุบาทอุบาท เปิดปั๊บ ในไอ้ Too Many ของผมเนี่ยจะเป็นของ หนึ่งจุดแปด นะครับ ของ หนึ่งจุดเจ็ด ก็หาโหลดได้ทั่วไป เข้าอันไหนดี เข้า เข้านี้แล้วกัน ปึ๊บ พอเข้ามาเสร็จใช่ไหมครับ กดตัว E ปั๊บ นี่ไง มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้โห สุดยอดมาก มีของ หนึ่งจุดแปด พร้อมเลย Ender ปึ๊ดปึ๊ดแล้วก็เสกของได้เต็มที่ครับ ใน หนึ่งจุดแปด นี่มันยังมีบั๊กนิดหน่อยก็คือกล่องมันดำ ไม่รู้ทำไม ต้องใส่เป็นกล่องดำ นี่ ผมสร้างรถเมล์ รถเมล์กากๆทิ้งไว้นะครับ อันนี้ก็อุปกรณ์ สร้างกับท่าน วาย วาย เหมือนกัน อ้าว อยู่ดีๆกล่องสีมา สีมา ก็ น่าจะลงเป็นนะครับ อีนี่ก็มา ปั๊บ งั้นก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ